เอ้าปุ้ยมาพอดีเลยมาดูอะไรนี่สิ
ใครอะ
นี่ไงแฟนฉันเองใช้ได้ไหม
หืมใช้ได้เลยนะ
ใช่ไหม ปุ้ยยังชมว่าดูดีเลยแกตาไม่ถึงหาว่าแฟนฉันไม่หล่อ
ก็ฉันไม่ชอบนี่ สเปคฉันต้องแบบกันจ้ะ
อดนะจ๊ะนกกันน่ะเขามองแค่ปุ้ยจ้ะ
โอ้ย
ปุ้ย เอากาแฟไหม เดี๋ยวกันไปเอาให้
ไม่เป็นไรอะขอบใจนะ
ปุ้ย งั้นเย็นนี้เราไปกินข้าวกันนะ กันชวนมาตั้งหลายรอบแล้วอ่ะ ครั้งนี้ห้ามปฏิเสธ
กัน ขอบคุณนะที่ชอบเราอะ แต่เราเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยมันดีอยู่แล้ว
ความสัมพันธ์เรามันพัฒนาไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยเหรอ
นี่ปุ้ยแอบมีแฟนแล้วหรือเปล่าใครมาจีบก็ไม่เห็นใจอ่อนเลย
นั่นสิ ขนาดกันนิสัยดีดีแกยังไม่ชอบเลย กันมาคบกับฉันดีกว่า
เข้าตัวเองอีกแล้วนะ
ฉันยังไม่อยากมีใครอะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะหัวหน้าค่ะ เออพวกแกฉันไปหาหัวหน้าก่อนนะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง มิน่าล่ะตามจีบเท่าไหร่ก็ไม่ติด
ปุ้ยคงรักแฟนเก่ามากเลยเนาะถึงยังไม่ลืมอ่ะ
รักฝังใจอ่ะ น่าสงสารเนาะ คงมีเรื่องให้ต้องแยกทางกัน
ปุ้ย เดี๋ยวนิวเดินไปส่งที่แผนกนะ
ไม่ต้องหรอกปุ้ยไปคนเดียวได้
ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงก็ทางผ่านอยู่ดี
แก นิวมันต้องจีบปุ้ยแน่เลยอะทำไมไม่เห็นหันมามองฉันบ้างเลย
อ้าว แกก็มีแฟนแล้วนะบางนา
ก็ถ้าฉันได้คนนี้นะคนอื่นฉันก็จะเลิกหมดเลย
โหย ยาก สาวๆแผนกอื่นนะ จ้องนิวกันตาเป็นมันเลย
อืมแกว่าปุ้ยอ่ะมันจะใจอ่อนกับนิวไหม
นิวปล่อยนะเราไม่ชอบให้ใครมาโดนตัว
ปล่อยก็ได้ แต่ปุ้ยต้องตกลงเป็นแฟนกับนิวก่อนนะ
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่อยากมีใครอ่ะปล่อยเถอะนะนิว
ปุ้ยคุยกับนิวให้รู้เรื่องก่อนดิคบกับนิวเถอะนะ
ก็บอกว่าไม่ไงปล่อยนิว
นิว นิวทำอะไรอ่ะ
ฉันแค่คุยกับปุ้ยปกติอะ
แต่ที่เห็นมันไม่ใช่นะ
ไหนดูดิ โห แขนแดงหมดเลยอะทำเกินไปหรือเปล่านิว
มีอะไรกันอ่ะนุก
ก็ปุ้ยปฏิเสธนิวอะแล้วนิวก็เข้ามาดึงแขน แขนปุ้ยช้ำหมดแล้วเนี่ย
นี่ถึงขั้นต้องทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอนิว สงสัยเรื่องเนี้ยต้องถึง HR แล้ว
พวกแกก็พูดเกินไปอ่ะ ปุ้ย นิวขอโทษนะ
ไปบอก HR เถอะปุ้ย
ไม่ต้องหรอกไม่อยากมีเรื่องอ่ะ ขอบใจมากนะทุกคน
ถ้าเป็นหนุ่มฮอตแบบนิวมาจีบฉันนะ ป่านนี้ฉันคบไปนานแล้ว
แต่คงใช้ไม่ได้กับปุ้ยหรอก ถ้าปุ้ยลืมแฟนเก่าได้อะคงมีแฟนใหม่ไปแล้ว
เสียฟอร์มชะมัดเลยว่ะ ปกติมีแต่สาวๆมาจีบ
มันก็ต้องมีบ้างแหละวะใครมันจะไปชอบแกตลอด แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ
เนี่ย คนเนี้ย สวยไหม เขาชื่อปุ้ย แต่เห็นว่าเขาลืมแฟนเก่าไม่ได้อะก็เลยไม่อยากคบใคร
คนนี้แน่นะ
เออดิ ฉันทั้งหล่อ หน้าที่การงานก็ดี ไอ้แฟนเก่ามันจะดีกว่าฉันตรงไหนวะ ทำไมยิ้มอย่างนั้นวะ หรือว่าแกรู้จัก
ก็ฉันนี่แหละแฟนเก่าปุ้ย
เฮ้ย จริงดิ ไม่น่าล่ะ หล่อรวยแบบแก ปุ้ยเขาถึงลืมไม่ลง
ว่าแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ผู้ชายคนนั้นใครอะหล่อจัง
และเขาก็มองมาทางเราด้วยอะแก
นี่อามอ่ะแฟนเก่าฉันเอง
ปุ้ยไม่ได้เจอกันนานนะ
อามมาทำไมอ่ะ
เอาไว้เอาดอกไม้มาให้อะ
ปุ้ย รับสิ เร็ว
ขอบใจนะ
สงสัยจะมาง้อ แบบนี้คืนดีกันชัวร์
ปุ้ยเราไป
เฮ้ย ทำไมปุ้ยทำแบบนั้นนะแก เอาดอกไม้ไปทิ้งทำไม
นั่นสิเขาอุตส่าห์มาง้อแล้วไหนบอกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้
ฉันว่าคงมีอะไรที่เราไม่รู้แหละ กลับกันเถอะ
ปุ้ย วันนี้ไปกินข้าวกับอามนะ
เออ ไม่เป็นไรอะเรารีบกลับ
อย่าพึ่งสิ ชวนเพื่อนปุ้ยไปด้วยก็ได้นะ
เออกัน ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ฮะ ผู้ชวนเราเหรอ
ใช่ อามเพื่อนปุ้ยชวนไปกินด้วยกันอะ
เออ ไปครับ ไปรถกันไหม
ไปรถผมดีกว่าครับ
เอออามขับนำไปเลยนะ เดี๋ยวปุ้ยกับเพื่อนๆอ่ะจะไปกับกัน
ก็ได้ครับ
คุณอามนี่ใจดีจังเลยนะคะชวนพวกเรามากินข้าวด้วย
หน้าตาก็ดี แถมนิสัยยังดีอีกด้วยนะคะ
เพื่อนปุ้ยก็เหมือนเพื่อนผมเนี่ยแหละครับถ้าเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมมีที่เที่ยวเพียบเลย
นี่ดีมากเลยพวกเราไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วค่ะ
งั้นแกก็อย่ากินเยอะนะพุงออกเดี๋ยวไม่สวย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
มีใครสนใจจะกลับกับผมไหมครับ
กัน ปุ้ยปวดหัว พาปุ้ยกลับบ้านด้วยนะ
ปวดมากไหม ให้พาไปหาหมอหรือเปล่า
เออ ไม่เป็นไรอ่ะแค่ปวดหัวอยากกลับไปนอนพักไปเถอะกลับก่อนนะ
งั้นพวกเราสองคนขอเลื่อนไปก่อนนะคะพอดีว่าเป็นห่วงปุ้ยอะ ไปนุก
เนี่ยหมอจะไม่ลืมฉันไง ไม่เล่นตัวจังวะ
ปุ้ย พวกฉันมีเรื่องอยากจะถามแกอะ
อืม อะไรเหรอ
ก็ที่ปุ้ยบอกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้อะทำไมไม่กลับไปคบกับอาร์มอะ
หรือว่าเลิกกันไม่ดีเหรอ
ตอนคบกับอามก็มีแต่คนอิจฉา อามรวย อามหน้าตาดี เปย์ทั้งบ้านทั้งรถ
นี่ปุ้ย อามให้เอาไว้ใช้นะ
ขอบคุณนะอาม ปุ้ยรักอามที่สุดเลยอะ
อามก็รักปุ้ยนะ
แต่แล้ววันหนึ่งท่าแท้ของอามก็ออก มันซาดิสมันตบตีฉัน
แล้วนี่หน้าไปโดนอะไรมาเหรอลูก
เออหนูเดินไม่ระวังอะค่ะแม่ หน้าเลยไปกระแทกกับขอบประตู
แล้วทำไมต้องปล่อยให้ตัวเองซูบผอมขนาดนี้ด้วยล่ะ
ช่วงนี้หนูกินน้อยค่ะแม่ กำลังไดเอทผอมไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะได้กินเพิ่ม
อ้าวสวัสดีครับแม่ จะมาไม่เห็นบอกก่อนเลย
ทำไมล่ะ แม่จะมาหาลูกต้องบอกก่อนด้วยเหรอ
อ๋อ ถ้าผมรู้ว่าแม่จะมา ผมจะได้เก็บท้องไว้ พาแม่ไปหาอะไรกินไงครับ พอดีผมเพิ่งกินข้าวมา
อ้าว แล้วปุ้ยล่ะ
เออหนูเพิ่งกินไปก่อนแม่มาค่ะ
อืม แม่แค่ผ่านมาทำธุระแถวนี้ก็เลยแวะมาหา งั้นแม่กลับก่อนนะ
สวัสดีครับแม่
กลับดีๆนะคะแม่
จ้า
นี่ เมื่อกี้บอกอะไรแม่บ้าง
เปล่านะ แม่เพิ่งมาเองอะยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ฉันให้ทั้งบ้าน ทั้งรถ ฉันมีบุญคุณกับแกมากนะ อย่าทำให้ฉันโมโห
รู้แล้วรู้แล้วอย่าทำปุ้ยเลยนะปุ้ยเจ็บอาม
นี่เข้าใจไหม
มันกักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ฉันออกไปไหน ให้คอยรองรับอารมณ์เวลามันโมโห
แล้วนี่แกรอดมาได้ยังไงเนี่ย
โชคดีที่แม่ฉันเห็นรอยช้ำตามตัว เลยพาฉันกลับบ้าน อามก็ยอมปล่อยไปอะ
ทำไมแกถึงไม่ไปบอกตำรวจล่ะปุ้ย
ตอนนั้นอะฉันอายมากไม่กล้าไปแจ้งความ ที่ฉันยังไม่มีใครทุกวันเนี้ยเพราะฉันลืมความชั่วของมันไม่ได้
โหปุ้ยน่าสงสารน่ะ ถ้าตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันจะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแน่
ใช่
ๆฟังนะไอ้ชั่วนั่นอยู่นู่นไง
สวัสดีครับทุกคน มากินร้านนี้เหมือนกันเหรอ
ไอ้พวกซาดิสวิปริตอย่างพวกแกอะสักวันจะต้องไปอยู่ในคุก
พูดอะไรกันน่ะ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
ปุ้ยคงไปพูดเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังละสิ อย่าไปฟังปุ้ยนะครับ ปุ้ยเขาชอบใส่ร้ายผม
มันเรื่องอะไรวะอาม
แต่ฉันเชื่อผู้ชายหน้าตาดีๆ ใช่ว่าจะนิสัยดีเหมือนหน้าตานะ
อย่างแกเป็นต้น
ไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูด เก็บปากไว้กินข้าวดีกว่า
อาม แกทำอะไรวะ
ปุ้ย
อุ้ย
นี่เลยมีเรื่องต้องคุยกัน
ปล่อยปุ้ยนะ
โอ๊ยอาปล่อยนะ ปล่อย
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณตำรวจที่มันซ้อมฉัน
มาจับผมทำไม คุณถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ เชิญไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย
แป้งนี่แกกล้าแจ้งความฉันเหรอ
ใช่ ฉันมีคลิปที่แกทำร้ายฉันเพียบเลย เตรียมติดคุกยาวๆเลยอาม
ไป ไปโรงพัก
แกเป็นไงบ้างอะปุ้ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรอ่ะ ขอบใจพวกแกมากนะ
ปุ้ย นิวไม่รู้เรื่องจริงนะ นิวไม่ได้สนิทกับอาร์มถึงขั้นรู้เรื่องส่วนตัว
ไม่เป็นไรอ่ะ
งั้นนิวขอตัวก่อนนะ
ในที่สุดคนชั่วๆแบบนั้นก็โดนจับไปสักที
เราผิดเองอ่ะ ที่ตอนนั้นไม่กล้าแจ้งความ ถ้าแจ้งมาตั้งแต่แรกมันก็คงไม่กล้าไปทำร้ายใครอีก
นี่ดีนะที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะกล้าไปแจ้งความ ฉันก็หวังว่ามันคงไม่ไปทำร้ายใครอีก